ในที่สุดกูก็มาเกมขวัญพื้นนี่อีกแล้ว เกมเชี่ยนี่ ฟรีเลน สภาพปัจจุบันตอนที่แบบอาคามฟรีเลนแม่งกูก่อนที่จะอีโวกูอัดคลิปมาแล้วไอ้เหี้ย พูดไม่รู้เรื่อง
<laughs>
เออเฮ้ยอีโวฟรีเลนเนี่ยมันต้องใช้ไอ้กิมมัวแบบแบ็คไอ้แบ็คกิมมัวไอ้เหี้ยนึกว่า เหี้ยแล้ววะ นึกว่าแอสตาไอ้เหี้ย
มัวเลยเหรอ
มันอ่านว่าแบ็คกิมัว
อ๋อ
อีโวขั้น2ไม่มันเพิ่ม status ด้วยเดี๋ยวกูขี้เกียจทำอ่ะแม่งขึ้นมาเป็นแค่ A แค่นั้นเอง S A A Almighty แล้วก็ไอ้
<laughs> โอ เค
Spirit ไม่ได้ช่วยนะว่า Spirit เป็น Enchant อ่ะ Enchant Enchantment Enchanted ที่จริงควรจะเป็น Storm ไม่ว่าเร็วกว่านี้สิ่งที่มันเร็วกว่านี้ 12 อันก็สุ่มเล่นๆหน่อยแล้วกันเมื่อก่อนมีเยอะกว่านี้ Nothing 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 Lightning ออกมาทำไม Lightning ออกมาทำเชี่ยอะไร Earth อ่ะตีไม่สนโลกเอามาใช้ก่อนก็ได้ Enchanted มันไม่ได้ช่วยอะไรมากถ้าเล่นพวกปกติโอเคแต่คือมันไม่ได้ช่วยส้นตีนเลย monster แม่งก็เลือดน้อย เดี๋ยวไปลองใน Infinite ดีกว่าว่า ฟรีเรนจะเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนไปลองในนี้ก่อน ตอนเมื่ออีโวจะน่าฟรีเรนวางแค่ 1,300 ใช่ไหม
อืมน่าจะ
คือถามว่า damage แรงไหมคือฟรีเรนก็ไม่ได้อัพ status S Almighty ก็ ขั้นแรกก็แค่ 6,000 นะ 6,800 passive ของฟรีเรนก็จะดีตรงที่ว่ามัน attack 3ครั้ง มันจะทำให้ฟรีเรนตีศัตรูถอยหลัง 5 วินาที เออใช่ก็คือแม่งมีดีไว้ติดตัวตั้งแต่เกิดอะ แต่คือกว่าเราจะอัพไปถึงขั้นสุดท้ายได้ก็ต้องใช้เงินเยอะเหมือนกันแหละ คือน่าจะมีคนรีวิวเยอะแหละแต่พวกแบบขั้นแรกๆกับ EVO อ่ะเออเดี๋ยวเราไปตอนที่แบบ skill EVO ขั้น2เลยดีกว่า คือคลิปไม่อยากเน้นยาวอ่ะเน้นสั้นๆดีกว่า เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่เอาไอ้อัพเงินมีเงินพอที่จะ วางตัวไม่ใช่วางตัวเดี๋ยวอัพตัวแล้วกัน โอเคมีเงินอยู่ 40,000 เดี๋ยวลองอัพฟรีเลนดูแล้วกัน ผมจะลองอัพไปขั้นสุดท้ายเลยแล้วกันนะไม่ต้องดูขั้นแรกๆหรอก เออรอไปหนึ่งเงินไม่พอจริงๆ <laughs> ในฟรีเลนแม่งไอ้นะอัพขั้นน่ะ น่าจะเหมาะกับ Infinite จริงๆแหละ เพราะว่ายังไงก็เล่นธรรมดาก็มีโอกาสอัพตันอยู่โอ้ยกูก็ลืมอัพพวกแบบตัว นี้เลยบูม่าแต่ช่างมันเถอะ อัพ 20,000 นะเนี่ยนี่คือ skill ใหม่ละตอนนี้ damage ก็ 200,000 กว่านี่คือ ไอ้พริส มันอ่านว่าพริสตัลอายแบบว่าอ่านว่าอาจจะว่าพริสอายก็ได้ ไม่ออกเสียงยากอยู่เหมือนกัน อัพมันก็อัพตันเลยฮะ ไม่มีอัพต่อแล้วคือ damage 210,000นะ ก็คือ damage ก็โอเคอยู่ น้อยน้อยกว่า เรียกว่าน้อยกว่าได้ไหม อาจจะแบบเปรียบเท่ากับอีกริสแล้วกันนะ อีกริส Almighty อีกอย่างตัวนี้แน่นอนครับว่า passive ของนางคือตีถอยหลังใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันว่าตีกี่ฮิตหรือเปล่า ตีกี่ฮิต ถ้าตัวที่ไอเลือด น่าจะหลายฮิตอยู่ ไม่ตายอยู่เนี่ยตีถอยหลัง น่าจะหลายฮิตอยู่ฮะ 2-3 ฮิตแหละ ตีถอยหลังด้วยก็โอเคนะ ตัวถือว่าดี เดี๋ยวผมให้ไปดูใกล้ๆแล้วกันนะว่า ตัวเป็นยังไง เดี๋ยวผมให้ไปดูไอ้ cosmetic ด้านนอกอีกทีนึง ตอนนี้ผมก็ใส่อยู่ก็ตาม นี่ฮะ คือหน้าตาไม่ค่อยเปลี่ยนเป็นชุดนะ รู้สึกว่าชุดเหมือนกับชุด shiny กับชุดตัวธรรมดามันจะสลับกันนะ นี่คือตัว shiny ฮะ เป็นตัว shiny สภาพหน้าตา เป็นเอลอะเรียกว่าฟรีเลนได้ไหมเรียกว่าเอลดีกว่า ที่ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเขาตั้งชื่อดีกว่านี้อาจจะมีชื่อเรียกดีๆกว่าได้ ดีๆก็ได้ เออ ดีๆกว่าได้ what the fuck skill ก็เป็นการ summon ดวงตาออกมา monster ก็ตายไปเลย ตีไม่สนโล่ด้วย จะตีถอยหลังอีก มีกับมีตัว ดวงตาโผล่ขึ้นมาแล้วก็มีวงเวทนะฮะ วงเวทก็คือวงเวท ว่าง่ายๆครับรูปดาว รูปดาวแล้วมีวงกลมอยู่ตรงกลาง คือ skill ก็ไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นฮะ ก็แบบดวงตาก็จะมีออร่าเห็นไหมออร่าขาวๆ มีออร่าสีดำวนๆ เออ มันไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นฮะ แต่เรื่องเอฟเฟกต์ก็จะมีแบบเช่นชุดก็จะมีปีก ปีกออกมากี่ปีกอะ2 ปีกอะ เออ2 ปีก แล้วมีวงแหวนเวทฮะ ก็เป็นรูปดาว มีวงกลมอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมฮะ ตัวก็ประมาณนี้ มีแค่วงกุฎคาถายังเหมือนเดิมนะ ถามว่าสวยขึ้นไหมก็ระดับหนึ่ง มันก็ยังไม่หวือหวาขนาดนั้นฮะ โอเค เดี๋ยวตัดไปดู cosmetic เต็มๆเลยแล้วกันนะ ถึงจะดูในนี้ก็จะมี cosmetic แล้วก็ตาม เดี๋ยวไปตัดไปตอนนั้นกันดีกว่า <coughs> โอเค เดี๋ยวมาดูเรื่อง cosmetic กันเลย ก็คือแม่งก็ใส่อยู่แล้ว cosmetic อะ ปกติแม่งชอบใส่ cosmetic ฟรีเลนอยู่แล้ว แต่คือไอ ของอันเก่าก็ไม่ได้อีโวนะ เพิ่งเอาแบบได้ Almighty แล้วก็ไปก่อนก็ฟรีเลนไป trade ตอนนี้ก็ได้ขึ้นมา แต่ก็ยังไม่ได้อีโวตอนนั้น ก็เลยไม่ได้ใส่ ก็คือ cosmetic แบบใส่ธรรมดาก็สภาพนี้แหละ มีวงแหวนอยู่นะ <laughs> มีวงแหวนเหมือนเดิมฮะ วงแหวนแบบบินอยู่แล้วมีวงแหวนไฟเป็นรูปดาว แล้วมีไฟอยู่ใต้เท้าฮะ แบบเอฟเฟกต์ ฟุ้งอยู่เหมือนกัน บางทีแม่งมี buff Almighty ปุ๊บคือมองไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็เรื่องชุด นี่ฮะ ตามนี้เลย แต่ยังมีการแบบขาเข่าไม่ลอยออกมาอยู่ <coughs> ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ คือฟรีเรนถามว่าเล่นฟินิชดีไหม ก็เป็นตัวที่เกิดมาแล้วมีดีไวซ์เลย ดีไวซ์เลยแบบ ไม่ใช่ดิ อีโวแล้วเกิดมาปุ๊บก็มีดีไวซ์เลยจุติมาไม่มีดีไวซ์เลยฮะ ก็ถือว่าถามว่าเอาไปเล่น Infinite ได้ไหม ก็ถ้าไปแบบ มันเป็นดีไวซ์ที่อัปเกรดขึ้นอ่ะ คือแค่ตี3ฮิตอ่ะ ขอแค่คุณหาพวกตีไวๆ storm แล้วพวกนี้ให้แบบลด cooldown skill ก็สามารถทำให้แบบตีได้ถี่ขึ้น ตีเร็วขึ้น นางอัปเกรดขั้นสุดท้ายตีแค่6วิเอง 6.1 วิ ถือว่าตีเร็วอยู่ ถ้ามี storm ก็น่าจะช่วยลดไปตั้ง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็หายไปเยอะอยู่เหมือนกัน ก็ถ้าแบบมีเวลาว่างก็เชียร์ให้ทำฮะ ของ EVO ก็ สุดจัด ก็คือคุณต้องไปเล่น Portal ฮะ Portal ก็ตามภาพที่ Infinite ที่ผมลงไปเนาะ ด่านนั้นแหละ ก็คือก็ใช้เยอะอยู่ ข้อเสียในการ EVO คือแบบ ถ้าคุณมีเอลอะ เอาเอลธรรมดาก็ได้ ฟรีเลนธรรมดาเนาะ เอามา EVO อะ 3 ตัว แต่ห้ามติด buff ห้ามติด spirit spirit เอาออกได้อยู่แล้ว แต่ buff อะเอาออกไม่ได้ คือสุ่มมาปุ๊บแล้วติด buff เลย นี่ไม่สามารถใช้ได้นะ แต่ไม่รู้กันว่าในอนาคตเอาเขาอัปเดตมาเขาจะสามารถให้เราใช้ได้หรือเปล่า ผมว่าเป็นตัวที่ดีฮะ เอาไปเล่น Infinite ได้อยู่ แบบยื้อเวลานิดนึง เล่นได้ฮะ ก็ตัวดูดีอยู่ ใส่ไอเอฟเฟกต์ก็ได้อยู่ฮะ ส่วนใหญ่ก็มันไม่เข้ากับตัวผมเนาะ ผมก็ใส่แค่นี้พอ ประมาณนี้ แต่ถ้ามีปีติดมาด้วยก็โอเคนะ โอเคฮะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ เจอกันใหม่ ก็คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดแชร์ก็ด้วย คนไหนอยากสนับสนุนก็ Membership ที่มีได้หมด TrueMoney Wallet ก็มีนะ อันนี้ผมได้ใช้แน่นอน เจอกันนะ bye สิครับ โย หายตัว